มาบอกดวงชาววันพุธค่ะ ยี่สิบหกถึงสามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม ห้าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับชาววันพุธ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาแบบรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนนะคะ ยี่สิบหก กันยายนชาววันพุธ คุณได้ไพ่แปดเหรียญค่ะคุณเป็นคนที่มีความสามารถพิเศษนะคะ ในด้านใดด้านหนึ่ง และก็ความสามารถพิเศษของคุณนั้น สามารถทำเงินให้คุณได้ ถ้าคุณเอามันออกมาใช้นะคะ โดยสัญลักษณ์หน้าไพ่บอกอยู่แล้ว ว่าคุณเป็นคนมีความขยันในการทำมาหากินหรือว่าขยันเก็บเงิน ขยันที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่คุณรับค่ะ มีกำไร มีผลตอบแทนนะคะ ในสิ่งที่คุณทำ เป็นวันดีๆของชาววันพุธค่ะยี่สิบเจ็ด กันยายนชาววันพุธ ความสำเร็จที่ได้มาวันนี้ แม้จะเหน็ดเหนื่อย ก็จงภาคภูมิใจนะคะ เป็นตำแหน่งที่มีเกียรติยศ มีชื่อเสียง มีความร่ำรวย อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าทั้งหมด Emperor องค์ราชานะคะไพ่ใบนี้ ตำแหน่งนี้ได้มาด้วยความเหนื่อยยาก แต่คุณเป็นคนเก่ง ฉลาด มีไหวพริบ แล้วก็ผู้คนยอมรับในความสามารถของคุณ ถึงได้มีวันนี้นะคะ ดีใจด้วยกับชาววันพุธ วันแห่งความสำเร็จของคุณค่ะ ยี่สิบแปด กันยายน ชาววันพุธยังมีข่าวดีต่อเนื่องนะคะ ข่าวดีการฟื้นตื่น ด้านสุขภาพก็กลับมาดีมาแข็งแรงในคนที่เจ็บป่วย ด้านการงานคุณกลับมาเกิดใหม่ มารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง การฟื้นฟูธุรกิจกิจการ เรียกว่ายืนได้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเคยล้มนะคะ ชาววันพุธ ยี่สิบเก้า กันยายนค่ะ คุณได้ไพ่หกเหรียญ มีการลงทุนเกิดขึ้น คุณได้คิดไตร่ตรองแล้ว จึงตัดสินใจลงทุนนะคะ เป็นการลงทุน ที่ เรียกว่า ไม่มีการผิดพลาดแน่นอน ไพ่ตาชั่งบอกถึง คิดละเอียดรอบคอบแล้วที่จะทำสิ่งนี้ บางคนวันนี้ก็อาจจะ ออกไปทำบุญไปซื้อของ ซื้อของฝากของทำบุญ เป็นการจ่ายเงินที่เป็นประโยชน์นะคะ สามสิบ กันยายนเช้าวันพุธ คุณได้ไพ่เมจิเชียนค่ะ ไพ่ ของคนฉลาด แก้ปัญหาได้ วันนี้ปัญหาอะไรเกิดขึ้น คุณเอาอยู่ แก้ไขได้นะคะ บางคนมีโชคดี มีโชคลาภ มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต มีช่องทางร่ำรวย มีคนให้โอกาสอย่างนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เรียกว่าโอกาสทอง แล้วก็โชคดี คุณเป็นคนเก่งค่ะ ชอบอะไรแล้วจะเรียนรู้ฝึกฝน แล้วก็ทำจนสำเร็จ งานเด่นจะเป็นงานที่ใช้คำพูดนะคะ จะประสบความสำเร็จมากๆค่ะ คนที่ใช้คำพูด วาจาเป็นเงินเป็นทอง พลังงานโดยรวมแม่หมอนำมาบอก เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตของทุกคนในทุกวันนะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ที่ให้กำลังใจแม่หมอ ขอบคุณทุกคำติชม ขอบคุณช่อง YouTube ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ